เตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ดูนะครับมาเจอกับผมโจ๊กคุงในช่องสล็อตโจ๊กจะแตกอีกเหมือนเคยนะทุกคนแล้วมาในเกมใหม่ของ พี จี อีกเหมือนเคยนะตาม step ครับเกมใหม่ พี จี ก็แจกตังค์อีกเหมือนเดิมนะแต่ว่าวันนี้เรามาทุนน้อยนะทุกคนเดี๋ยวจะมาลุยกันนะทุนห้าสิบเก้าบาทนะลองไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวลองเราลองดูก่อนนะลองดูสักสิบเปิดก่อนแล้วกันนะทุกคน ลองดูก่อนนะว่าลายเป็นไงนะ อ๋อปั๊บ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 เออปั๊บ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 เออแดกตังกูอย่างเดียวเลยเออปั๊บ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  เออปั๊บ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 มา อืมเอ้ยลายสวยว่ะ ลายสวยว่ะทุกคน เออยังไงวะเนี่ย ปั๊บปั๊บ ปึงปังอืมสองเปิดสุดท้ายยังไงเอ้ามาหมดหน้าเลยโห เอ้ยโอ้โห เลอะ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 โอ้โห พี่ชอบเลอะเลอะสองร้อยกกบักเดียวได้สองร้อยยักแมมโอ้เอามาอีกแล้วโอ้โหเบอร์ นึกว่ามาอีกแล้ว แหม นะอ่ะ เกมดีแบบนี้ต้องเอาซะหน่อยวะขยับเบ็ดซะหน่อยทุกคน เอ่อ เท่าไหร่วะห้าบาท สิบบาทเหรอสิบ อ่ะผมว่าเกมใหม่ยังไงก็แจกตังค์ นะสำหรับค่าย พี จี นะครับ ไปสิเปิดดู play safe เงอะ เช็ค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  one two one เช็คเช็ค เออ นะดูลายดูลายนะทุกคนเออเนี่ยอย่างเงี้ยสวยเห็นไหมไปมาเออมาอีกทีนึงยังไงขอปลาเออขอปลาก็ได้ปลาในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเออ สองร้อยหกบาทเบาๆแตกเบาๆ เออจะเรียกว่าแตกเบาๆ ไปอีกหรือยังไงไม่มาโอ้โหแต่คูณมันจะไปเรื่อยๆนะทุกคน เกมนี้ไม่มีไม่น่ามี feature อะไรนะนอกจากตัว free game นะ เออ ไปเรื่อยๆเลยครับสิบบาทนะทุกคนถือว่าได้ยืนนะได้ยืนนะเอาใครหน่อยสักหน่อยแล้วกันนะ สี่สิบบาทเลยนะครับปลายสิบเปิดนี่นะผมกล้าวัดใจเลยนะเพราะว่าเกมใหม่ พี จี ส่วนใหญ่มันจะแจกตังค์นะทุกคน ลองลองดูลองดูลองดูนะฮะ นะ แต่อย่างที่บอกนะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเลิกเลยเลิกนะโอ้โหเห็นป่ะแต่เลิกไม่ได้ก็มาเล่นด้วยกันแบบนี้ครับเว็บตรงครับโอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตก <laughs> โอ้เบาๆก็ไม่ไม่เบาเลยเวสองพันโอ้ไม่น่าเบานะเออ bet เท่าไหร่วะเนี่ย bet สิบบาทได้ bet สี่สิบได้สองพัน เออ ยาวๆครับ แหม มันยังไง มันยังไงกันหนอมันยังไงกันหนอ โอ้ลายสวยว่ะเกมนี้นะลายค่อนลายสวยนะเออนะแตกง่ายนะทุกคน ถ้าปลามาช่องแรกนะมึงพะโล้บอกเลยพะโล้ยายนงแน่นอน นะแต่ว่าดอกนี้ครับยังไงเบาๆไปก่อนเออมาสวยไหลเปล่าไม่ไหลว่ะ ได้มาสองพันเฉยทุกคน แหม เอาจัดเต็มเลยจัดไปที่ร้อยหนึ่งดีกว่าทุกคน ไปสิบเปิดสามสิบเปิดลุยยาวๆนะเกมใหม่ เออเกมใหม่ยังไงก็ได้ตังค์หรือว่าวะ ก็ว่ากันไปนะครับนะแต่ก็ยังไม่มีนะ free game ผมยังไม่ได้เวลาของเกมนี้มานะอันนี้ก็มาลองเล่น test ดูนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับเกมใหม่ PG ส่วนใหญ่จะแจกตังค์นะ เออไปลองหาเล่นดูแล้วกันนะ free game ไหมปึ๊บ โอ้ย ช่องสุดท้ายเอามาเออเรียบร้อยได้ลุ้นเพิ่มเออ เอาก่อนเลยครับ free game นะทุกคน แหม มาเลยครับเท่าไหร่ดอกนี้ โอ้เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวยาวไปอ่ะไม่รู้ feature เป็นแบบไหนนะ มาดอกแรกครับร้อยกว่าบาท ยังไงไหลไปอีกคูณสอง เออคูณสาม คูณค้างมาคูณสี่ยังค้างอยู่ไป โอ้มันได้หมุนแค่นี้เองเหรอวะ อ๋อถ้าจะหมุนถ้าแตกมันก็จะคืนมาเรื่อยๆใช่ไหมอ๋อ อ๋อหมุนฟรีสี่ครั้งอ้าวมาได้อยู่ อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อ โอเค ไป เออสวย เออมา อืม อือหือนะเออผมก็ตั้งใจดูอยู่นะโอ้งงๆครับแต่ว่าโอเค สวยอยู่นะ เออ ไปครับโอ้โห การหมุนฟรีแปดเก้า เออหมดแล้วครับทุกคน สามพันทุกคน โอ้เอาดูนะเอาเรื่องอยู่นะ เออมาอีกทีโบบาโบบา แปดสิบบาทนี่นะไม่น่าใช่ครับ เออเหมือนเกมนี้ตัวคูณมันจะน้อยไปหน่อยนะเอา free game ลงอีกแล้ว ยังไม่มาทุกคน เออมาหมดหน้าเลยยังไง แต่ขนาดนี้สี่สิบบาทเองเหรอวะเอออ๋อมันต้องรอจังหวะไหลๆนะ รอจังหวะไหลๆอยู่เนี่ยครับ มา สวย ยังว่ะ ยังว่ะเออยังว่ะ ยังว่ะโอ้โหหมดหน้าแบบนี้เรียบร้อย เก้าพัน เลยโอ้โห รออ๋อมันต้องเป็นจังหวะแบบนี้ถึงจะได้ตังค์เยอะนะเออได้อยู่ทุกคน เอาว่ะมา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเออมาหยอกนี้พันสี่แน่นอนแน่นอนแล้วไหลมาอีกสามพันหมื่นสี่แล้วยังไงไปอีก ว้าว หมื่นหก มา โอ้โหไปครับบึ๊บบับบึ๊บบับเออสวยงามไปด้วยเอาเออมา ขอไอ้เขียวได้ไหมไอ้เขียวเออขอเคช่องแรก โอ้ไม่ได้ว่ะ เขิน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 นิดหน่อยแปดพันเก้า ได้อยู่โอ้สามหมื่นแปดแล้ว โอ้ เดี๋ยวว่า bet หนักๆสักหน่อยดีกว่าวะเกมนี้มัน bet สูงสุดเท่าไหร่วะ เออเดี๋ยวรอแบบ bet หนักๆสักทีนึงนะเอาแบบให้จังหนับเลยให้อยู่เลยนะ เออมันจะรอดการจับกลุ่มไปได้ไงนะลายมาดีแบบนี้ทุกคน เปิดเทอร์โบหน่อยเร่ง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 หน่อยเออเร่งหน่อยเออหมดเร็วๆหน่อยอ่ามาเออเออปั๊บ อ่ามาเอ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเออ เออมาโอ้ สูงสุดเท่าไหร่วะกูไม่ทุนแล้วกูไม่โอ้โหสองพันเลยเหรอ โอ้สองพันสิบทีก็สองหมื่นเลยนะ อ่าต่อรองต่อรองเหลือพันเดียวพอ พันหนึ่งก็แล้วกันสิบทีพอสิบทีรู้เรื่องโอเคจัดไป ไม่อยากมองเลยเอ้ากูไปกดเทอร์โบทำไมเนี่ย โอ้ เอามาแตกอยู่สี่พันโอเคสวย โอเคสวย โอเคสวยเออมายังไง อือไม่ไหลว่ะไม่ไหลว่ะหกทีละหกทีละ เอามาในลุ้นฟรีเกมยังไง โอ้โหสามช่องนะสามช่องพันหนึ่งเข้านะเข้านะขอให้มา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  เออขอให้มาขอให้มาเออมาเถอะโอ้ยสวยเลยโอ้ย ฟรีเกมเข้าพันหนึ่งทุกคนเดี๋ยวดู เยเคเท่าไหร่เนี่ย เอาว่ะ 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 โอ้โหอย่าเกลือนะอย่าเกลือนะ อย่าเกลือนะพันหนึ่งเลยนะอย่างน้อยต้องมีหมื่นอะอย่างน้อยต้องมีหมื่นสองหมื่นแหละเออมาดอกนี้คูณสามไปห้าพันแล้ว ยังไงอย่าเพิ่งหยุดอย่าโอ้โหอย่าลูดดิอย่าลูดดิ เออมาอย่าลูดเราบอกว่าอย่าลูดมาห้าพันดอกนี้ยังไงไปอีกสามร้อยคูณห้าพันห้าไปอึ๊บ อย่าเพิ่งรูดอย่าเพิ่งรูดตอนนี้บอกเลย ปึ๊บสวย มาอีกเคเออมาปลาคราปลาการ์ตูนปลาอะไรก็มาเถอะตอนนี้ <laughs> โอ้ไปครับเออยังไงยังไงเออไปอีก คูณเท่าไหร่วะเนี่ยคูณสิบแล้วทุกคนเออหมื่นห้ามาตอนนี้คูณอะไรก็ได้ตอนนี้ตอนนี้แตกอะไรก็ได้คูณสูงคูณเยอะ เดี๋ยวครับสองหมื่นสามครับเย็ดเคเอาเรื่องครับ ไปอีก บึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บ บึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บ เออมาอีกทีนึง บึ๊บปั๊บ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 ปุ้ย อะยังไงเนี่ย โอ้โห หมดละ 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 เออหมดละหมดแล้วยังเออยังมาดอกนี้หมื่นแปดสวยขอลุ้นๆหน่อย โอ้โห อะไรวะ โอ้มันไม่ไหลไม่ต่อเลยแต่ว่าคูณสิบห้าอยู่นะทุกคน เออมาดอกนี้ ยังไงเราอีกทีหรือเปล่าเออมาไอสัตว์บั๊กแล้วเกมนี้เกมนี้บั๊กอีกแล้วโอ้ ดอกเมื่อกี้ทุกคนละแปดหมื่น โอ้ยคูณสิบเจ็ดไป ไม่รู้จักจำมันต้องอย่างนั้นมันเข้ามาพันหนึ่งมันต้องอย่างนั้น เออยังไง โอ้ยช่างอะไรเนี่ยชนะรางวัลเพื่อ reset เป็นสอ๋อหมดแล้วนะทุกคน โอ้ย free game เข้าตอน bet พัน แล้วก็แสนสี่อ้าวเกมใหม่ PG มันดีเหลือเกิน โอ้ ยังแตกอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม โอ้โห สวยงามพระรามแปดครับหมื่นแปดไปดอกนี้ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไง โอ้โหแหลมเลยครับทุกคนอืม อ่ะก็ต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะโอเคครับเกมใหม่ PG ถือว่าผ่านนะลงทุนแปดสิบกว่าบาทแม่แตกมาเป็นแสนว่ะเออแจกตังค์ครับขึ้น bet ได้ทันขึ้น bet ได้ถูกครับทุกคนเดี๋ยวจะพารวยแน่นอนนะง่ายอ่ะต้องลาไปแล้วนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะทุกคนยังไงฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะแล้วก็สำหรับคนที่รอตอบคำถามในกลุ่มนะครับนะจะพูด keyword แล้วนะ บิทเก้าเก้า bet ฝากถอนเสร็จในวิดีโอนะครับก็ไปตอบคำถามร่วมส่งในกลุ่มได้นะเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับนะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากดูเกมไหนแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาขอได้นะลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ